คือไม่ฉันไม่หวังอะไรเยอะ
จะเอามาให้ได้เลยขอบคุณมากนะคะที่มีหนูในวันนี้หนูดีใจมากเลย
สาธุค่ะ แล้วก็จะบอกว่า
แป๊บนึงอีก700มา 37,000 แล้ว
โอเค โอ๊ย
อีก 700 อีก 700มา 37,000 แล
แล้วจะบอกว่าอันเนี้ย มูลค่าไม่เยอะแต่ว่าเอาไว้เก็บเงินล้านนะ
้ว
อุ้ยหนูขอบคุณมากค่ะ
คะ ค่ะ
หยุดพูดเลย
โอ้ยไม่เยอะก็ดีใจมากๆแล้วค่ะสำหรับหนูมันก็เยอะมากนะ
ใช่เลย
ขอบคุณนะคะพี่สาย
มา หนูชา
น้องชาลอสออสเทน
ค่ะ
ห้ามไปงองแงเปลี่ยนสีนะคะ
ว้ายว้าย
ขอบคุณค่ะ
ไม่เปลี่ยนสีได้เพราะว่าอันเนี้ยสีก็ม่วงเหมือนกันไม่แน่ใจนะคะ
อีก 500 ไม่ได้อะไรอีก 500
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ
Love you นะคะ
ถึง 37,000ไอ้36,000
อ่ะ
ค่ะ
เราสามารถแกะกันเลยได้
37,000แม่
มาค่ะ
ปะ
daddy จ๋า
daddy หน่อย daddy หน่อย
แล้วว่า
ขอให้มีขอให้ตามฝันทุกอย่างนะคะ รถพอร์ชถ้ามีแล้วขอให้ขับพาพี่สายนั่งด้วย หลังจากชาลอตก็ได้ ทุกคนจิ้นแบบมีสตินะ ต้องมีสตินะคะ
แต่หนูไม่มีสติแล้วตอนเนี้ยหนูไม่มีแล้ว
เอางี้หนูพูดได้เลยว่าหลังจากนี้ใครดราม่า เสียสั่งเก็บ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีคนเก็บบอก madamfin ได้นะคะ
ย้ำ
เอาไว้
เลิศมาก
เอาไว้เก็บเงินล้านนะคะ
ขอบคุณค่ะ เอาไว้เก็บเงินล้าน
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร
เอางี้อ่ะมาเราถือของมา3คน เอาพูดได้
อ๋อ ถ่ายรูปเหรอคะ
ง่ายๆแค่นี้ว่า จริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นต้องให้ของพวกเราอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าทุกคนอ่ะ CEO ทุกคนที่เป็นแบรนด์อ่ะจ่ายเงินเราก็คือแบบ
สร้างมาตรฐานมาแล้วอะ
CEO คือจบแต่ว่าเขาให้ของพวกเราอ่ะก็คือแปลว่าเขาเอ็นดูพวกเรา เขาเอ็นดูพวกเราช่วยพูดหน่อย
ใช่
เขาเอ็นดูพวกเรา
ต้องพูดต่อใช่ไหม
เขาดูพวกเรา
ใช่
ก็ต้องขอบคุณมากๆที่เอ็นดูพวกเรานะคะ ไม่ใช่แค่เอ็นดูเราสองคนแต่คือแบบรวมไปถึงแบบเพื่อนๆด้วย แล้วก็ดีใจมากๆอบอุ่นมากๆที่แบบได้มาร่วมงานกับมาดามฟิน
ไม่เดี๋ยว
แล้วให้กูพูดทำไมวะ
สรุปไม่เดี๋ยวสรุปกูได้ยำไหม
ยำจานสุดท้าย
อยากเห็นแม่ยำเหมือนกัน
ไม่ได้ยำ
ยำจานสุดท้ายก่อนอ่ะ
ยำหน่อย
อุ้ย36,000แล้ว
เอ๊
แม่มา36,000มาสักพักแล้
อีก 300 อีก
ว
ยำโป
300 37,000
จะ 37,000แล้ว
ไม่เมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนนะยำจานสุดท้ายยังไม่ได้กิน
เดี๋ยวมายำ ขอร้องเลย
ยำจานสุดท้ายยังไม่ได้กิน เอางี้เราไปยำต่อที่พิษณุโลก
เอาง่ายๆตอนนี้ทุกคน
ไฮดี้จะได้ไป
ไม่ใช่
ได้ไปค่ะ บอกพี่เต๋าแล้วค่ะเมื่อกี้
ตอนนี้ ไม่ ตอนนี้ทุกคนพิมพ์บอกว่ารักเสียรักเสียรักเสีย
รักษา
ต้องรักสามคนนะคะ
การ รักเสียที่ถูกต้องคือ
F
999เท่ากับ1
รักษามาเลยจ้าโปรนะคะย้ำโปรกันอีกทีนึง daddy ย้ำโปรอีกทีนึง
อ่ะ ถ้า
daddy
ไม่เอาแบบว่ารักเสียจังเลยรักเสียมากเลยไม่เอา
เอาอะไรแม่เอาอะไรพูดมาเลย
ถ้ารักเสียมากๆพิมพ์ว่า999เท่ากับ1 999
โปรรักสามมาได้เลยจะได้อะไรบ้างแม่
ได้อะไรบ้างชาลอตซอส
ได้อะไรพูด
ได้โซเซ็กซี่1มอร์ฟี1แถมน้ำปลาร้านะคะ ราคา99แล้ววันนี้เราไม่ได้มีแค่นี้ เราจะมีกิจกรรมเล็กๆ น่ารักน่ารักอีกอันหนึ่งนะคะ ไหนไปไหนแล้วเอ่ย ช็อกโกแลต
เหลืออีก2 นาทีครับไลฟ์เราจะตัดจบแล้ว
ขอช็อกโกแลตหน่อย
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตไหนค่ะ
ไม่เล่นแล้วหรอช็อกโกแลตน่ะ
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่ช่วยอุดหนุนรับสามกันมาได้เลย
อ่ะ
อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น อยากกินช็อกโกแลตกลางไลฟ์เหรอ
ใครอยากกิน มันจะได้หวานหวานทิ้งท้ายไลฟ์นะคะ
ฉันกินไม่ได้ ฉันลดน้ำหนักเดี๋ยวพี่วัดตีค่ะ
พี่วัดขออันเดียวให้ดิ
ไม่ได้
นิดหนึ่ง
จริงจัง เราเป็น Miss Intercontinental Thailand แล้ว
เรา แค่หันหลังให้ลูกเราไม่มีใคร
ไม่ใช่เรารู้อยู่แก่ใจออกกำลังกายเท่านั้น
แต่มือแกะแล้วนะมือแกะแล้ว
เก็บไว้ก่อน
ฮะ
อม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 อ
จินยังมีสติแล้วแต่ตอนนี้กูไม่มีสติแล้วค่ะ
ม อ
มันยังไงเนี่ยมันยังไงอ่ะ
กูกินก็ได้วะ
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะที่เข้ามาดูในวันนี้แล้วมาเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะ
เดี๋ย ว
โปรรับสามค่ะ